สวัสดีค่ะวันนี้เราก็จะมาเรียนรู้การสร้างเกมจาก Excel นะคะเป็นเกมเปิดภาพนะคะขั้นตอนแรกนะคะไปที่เพจ Layout ไปที่ Background เลือก Background มาหนึ่งรูปนะคะและหลังจากนั้นก็เลือกเซล์ขยายขนาดเซลล์ให้ใหญ่ๆ หลังจากนั้นนะคะเลือกเซลล์ทั้งหมดไปที่หน้าโฮมลงสีคอลัมน์จะเป็นคำถามนะคะส่วนคอลัมน์สจะเป็นคำตอบจากนั้นนะคะเลือกแผ่นป้าย เพื่อทําสีป้ายให้เป็นสีต่างๆนะคะในส่วนของคำสั่งนะคะจะเป็นสีขาวส่วนที่เป็นคำตอบจะให้เป็นสีเทาค่ะ แล้วก็ใส่กรอบให้มันส่วนคำถามนะคะเนื้อหาก็แล้วแต่เลยข้อ1 1บวก4ี่เท่ากับข้อ2 4ี่ลบ1เท่ากับ แค่นั้นนะคะก็เป็นโครงโครงล่างพื้นฐานของเกมเปิดป้ายนะคะเมื่อเมื่อตอบคำถามในช่องภาพก็จะเปิดขึ้นมาต่อมาเรามาดูกันว่าต้องใช้สูตรอะไรในการสร้างเกมจะเห็นว่ารูปภาพของเรามีสีปิดทับนะคะเราจะใช้สูตรเพื่อเปิดแผ่นป้ายด้วยคำสัง่งค่ะมาที่โฮมไปที่ Conditional Formatting Highlight Cell <'s> เลือก Equal To ถ้าตัวเลขถ้าตัวเลขในมีค่าเท่ากับ1น,นะคะเราจะเซตให้เป็น1น่งตัวด้านขวาน,นะคะจะเป็นตัวเซตว่ามีสีอะไรบ้างไปที่ Custom Format ไปที่ Fill เลือก No Color เพราะว่าเราต้องการให้แผ่นพับนี้ไม่มีสีเพื่อที่จะ เปิดแผ่นป้ายออกมาได้นะคะมาลองทดสอบนะคะพิมพ์1นึ่ทำทุกแผ่นป้ายเลยนะคะ ทีนี้ในทั้ง4แผ่นป้ายก็จะมะีก็จะได้ใส่สูตรไปแล้วทีนี้เราก็จะให้เติมคําตอบในคอลัมน์สนะคะถ้าคําตอบถูกต้องแผ่นป้ายก็จะขึ้นเราจะใช้คำสั่งไปที่ฟอร์มูล่าเลือกออโต้สั่งเลือกมอฟังก์ชันใช้คำสั่ง if e นะคะ 41ถ้าช่องนี้มีค่าคําตอบเท่ากับ5ช่องนี้ก็จะใส่สูตรเอาไว้มีค่าเท่ากับ1แล้วก็กดโอเค ตรงนี้เป็นฟอล์ไม่ต้องไปสนใจนะคะปัญหาตรงฟอล์ทำยังไงให้หายไปง่ายๆเลยนะคะกดปุ่มเปลี่ยนสีฟอนต์ให้เหมือนกับสีแผ่นป้ายสำหรับวันนี้ก็ได้เรียนรู้เรื่องการใช้สูตร IF เพื่อที่จะใช้เป็นเงื่อนไขสำหรับการสร้างกมีไปนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะขอบคุณค่ะ